ก็สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับ อยู่กับผมช่อง Moto Bike Family วันนี้ก็จะมารีวิวเจ้า MT09 นะครับผม เจ้า Master of Torque จะมารีวิวข้อดีข้อเสียนะครับ หลังจากใช้เจ้า MT09 มา สัก10 วันได้แล้วครับ หลังจากได้รถมา 10 วันจะมารีวิวความรู้สึกหลังจากใช้เจ้า MT09 ต้องบอกก่อนนะครับผมก่อนหน้านี้ผมขับ BN 600 600i ครับผมขับมาสัก1 ปี ก็รู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนรถ อยากจะหาเล่นรถอะไรที่มันมีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆเงี้ยครับผมเพราะว่าเจ้า Benelli 600i ที่ผมเคยใช้มามัน ไม่มีลูกเล่นอะไรเท่าไหร่ครับผม อยากจะลองประสบการณ์อะไรใหม่ๆจะลองอะไรใหม่ๆก็เลย ไปจัดเจ้า MT09 มา
ส่วนข้อดีของเจ้า 09 หลักๆเลยก็จะมี เวลาเปิดคันเร่งครับรอบมาไวมาก ช่วงจังหวะแซงจังหวะมุดนี่ สั่งได้ดั่งใจเลยครับ มาไวมาก <laughs> มาไวจะแอบตกใจบางทีเปิดแอบมีงานหน้าหงายเหมือนกัน ขนาดเปิดโหมด B แล้วนะครับ แล้วก็เรื่องน้ำหนักครับ เหมือนใน spec sheet เขาจะ ระบุมาว่าประมาณ 180 กิโลนะ ถ้าผมจำไม่ผิด แต่เจ้า Benelli 600i ที่ผมเคยขับมาหนักประมาณ 230 โลครับ รวมของเหลวแล้ว น้ำหนักค่อนข้างเยอะเลย ถ้าเทียบกับเจ้า 09
แล้วก็ข้อดีอะไรอีกเดี๋ยวผมนึกก่อนนะ แล้วก็อย่าง service นะ service รถนี่ผมว่ามัน ง่ายมากเลยวันอย่างวันนั้นใช่ไหมผมทำน็อตจากการสะบัดอ่ะเนี่ย น็อตจากการสะบัดหลุดลงไปในเครื่องตอนแรกผมก็คิดโอ้น่าจะถอดยาก แต่ว่าแกะน็อตไม่กี่ตัวครับรื้อถังได้เลยแป๊บเดียวเอง service เองได้เลยครับผมรื้อถังแบบง่ายมาก ครับแล้วก็จะมา พูดถึงเรื่อง option ที่เจ้า MT09 ให้มานะครับผมว่ามีอะไรให้เล่นบ้าง นะแชร์กัน มองเห็นไหม โหมด เจ้า MT09 จะมีโหมดมาให้ด้วยกัน3โหมดนะครับ3โหมดหลักๆก็จะมีโหมด B โหมด Standard แล้วก็โหมด A โหมด A นี่คือ ถ้าคิดเป็น 100% ก็มา 100% นะครับ Standard ก็ ผมน่าจะคิดว่าน่าจะสักประมาณ 70% นะ แต่ถ้าเป็นโหมด B ขึ้นมาก็แต่ถ้าเป็นโหมด B ลงมาเนี่ยมันก็จะตัดคันเร่งลงมาประมาณแบบว่า โหมดเลนอะไรประมาณนี้ครับเขาก็จะ drop คันเร่งลงมาแต่เวลาเปิดเนี่ยมันจะมีอาการหน่วงๆเพราะว่า โหมดมันทำการตอนคันเร่งลงมาครับ จะทำให้เราขับขี่ปลอดภัยมากขึ้นใน เวลาฝนตกอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ส่วน traction control ก็จะมาให้ด้วยกัน2ระดับ นะ ก็จะมี traction 1 traction 2
ก็จะมี traction 1 แล้วก็ traction 2 ครับ ตอนนี้ผมยังใช้ traction 1 อยู่นะ ยังไม่ได้ลองเปลี่ยนเป็น traction 2 เลย ต้องปรับตัวกับรถก่อน ตอนนี้ยังรู้สึกว่าไม่ชินกับรถเลย
แล้วก็เราสามารถปิดได้ด้วยปิดเป็น off ถ้าปิดเป็น off ปิดเป็น off นี่ก็คือ เปิดเป็นยกอะครับ หน้าหงายเลย ถ้าไม่ชินรถนี่ ไม่แนะนำให้เปิดเลยครับ เนี่ยถ้าเปิดเป็นโหมด A แล้วก็เปิด off ไปด้วยนี่ ความบรรลัยบังเกิดเลยครับ หน้าไมค์ก็ไม่มีอะไรมากครับ มีมาตรวัดรอบ มี บอกโหมดเกียร์น้ำมัน เกียร์ แล้วก็อุณหภูมิ นะ เวลา บอกไมล์
แล้วก็เจ้า MT09 ปี 2020 ที่ผมได้มานะครับ ก็จะมี เจ้า Quick Shifter มาให้ ในตัวเลย ตบอย่างเดียวครับผมไม่ต้องกำคลัตช์แต่ว่าถ้า จังหวะถอนเกียร์ลงก็ยังต้องกำคลัตช์ปกตินะครับ เกียร์1ก็กำคลัตช์ เข้าเกียร์ปกติเลย
โอเคก็จะพูดถึงเรื่องของแต่งที่ได้มานะครับผม ตั้งแต่ได้เจ้านี่มาติดของแต่งติดรถก็จะมี กันสะบัด YSS ไฟเลี้ยวแต่งนะครับผม แล้วก็กันล้มข้างของโมโตซ่า กาบข้างคาร์บอนก็ของโมโตซ่าครับ แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นกันเศษหินดีดหรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจนะ มันติดรถมาก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็ กาดหม้อน้ำ กาดกันท่อ ที่หน้าอก แล้วก็ครอบเรือนไมล์เป็นคาร์บอนครับ แต่รู้สึกฝั่งเนี้ยเขาจะมีกาดมาให้ อยู่แล้วนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าฝั่งนู้นมีไหม เพราะว่าตอนที่เจ้าของเดิมใส่มามันเป็น ของ GB Racing
แล้วก็ท่อที่ติดรถมานะครับ ก็เป็นของ ท่อ SC ทรงกระป๋อง แต่ผมว่าน่าจะไม่ใช่ท่อแท้นะเท่าที่ดู เป็นท่อทรง ท่อ SC ทรงประปาแล้วกัน <laughs> มันเพราะมันเหมือนท่อประปามากเลย ส่วนเรื่องเสียงอะครับ เสียง ค่อนข้างลั่นเลยนะผมว่า ช่วงจังหวะเตะ shifter นี่ แอบมี อาการหูวิ้งอยู่เหมือนกันช่วงที่ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อก ลั่นพอสมควรเลยครับ แล้วก็ข้อเสียของเจ้า 09 หลักๆเลยอาการหน้าเบาครับ เพราะว่าตอนแรกผมได้รถมาผมลองถอดกันสะบัดออกแล้วลองขับ หน้าส่ายเลยแต่ว่า พอใส่กันสะบัดก็ช่วยได้เยอะครับ อาการหน้าเบาหาย ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิวเจ้า MT09